ในชีวิตของเราทุกคนมีช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับความยากลำบาก ทั้งในด้านอารมณ์จิตใจหรือแม้กระทั่งสถานการณ์ที่ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังแต่สิ่งที่ทำให้ผู้คนที่ผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นไปได้คือ ความเข้มแข็งของจิตใจ ความเข้มแข็งที่ไม่เพียงแค่หมายถึงความสามารถในการทนทานต่อความทุกข์ยาก แต่ยังหมายถึงการที่เราสามารถปรับตัวได้กลับมายืนได้อีกครั้งหลังจากที่ล้มลง และเรียนรู้จากประสบการณ์นั้นๆ เพื่อเดินต่อไปในเส้นทางที่ดีกว่า จิตใจที่เข้มแข็งไม่ใช่เรื่องของการไม่รู้สึกเศร้าหรือท้อแท้ แต่มันคือการที่เรามีความสามารถในการควบคุมความคิดและอารมณ์ของเรา ไม่ให้มันพาเราไปสู่ทางที่ทำให้เราหมดหวังเมื่อเรามีความสามารถในการปรับมุมมอง และรับมือกับปัญหาได้อย่างมีสติเราจะสามารถสร้างชีวิตที่มั่นคงขึ้นได้แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายก็ตาม การฝึกฝนความเข้มแข็งของจิตใจไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ มันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายามเริ่มต้นจากการที่เราเข้าใจตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจหรืออะไรที่ทำให้เราท้อแท้เมื่อเรารู้จักที่จะสังเกตอารมณ์และความคิดของตัวเองเราจะสามารถจัดการกับมันได้ดียิ่งขึ้น การรับรู้ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาไม่ว่าจะเป็นความกลัวความโกรธ หรือความเศร้าช่วยให้เราสามารถปล่อยวาง และไม่ให้สิ่งเหล่านั้นมามีอิทธิพลเหนือการตัดสินใจและการกระทำของเรา หนึ่งในวิธีที่ช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งของจิตใจคือการฝึกฝนทักษะการเผชิญกับความท้าทายในชีวิตอย่างเป็นการมองหาข้อดีหรือโอกาสในการเรียนรู้จากสถานการณ์ที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเติบโตขึ้นและไม่ยอมแพ้เมื่อเรามองโลกในแง่ดีเราจะเห็นความหวังและโอกาสที่อยู่รอบตัวแม้ในช่วงเวลาที่เรารู้สึกอ่อนแอที่สุด การสร้างความเข้มแข็งของจิตใจยังเกี่ยวข้องกับการดูแลร่างกายและจิตใจของเราให้สมดุลกันการออกกำลังกายการนอนหลับที่เพียงพอและการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์สามารถช่วยเสริมสร้างพลังงานที่จำเป็นสำหรับการต่อสู้กับปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตนอกจากนี้การทำสมาธิหรือการฝึกจิตใจให้สงบยังช่วยให้เรามีความสามารถในการมองเห็นสถานการณ์จากมุมที่กว้างขึ้นและไม่หลุดออกจากการควบคุม อีกทั้งการตั้งเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนและมีความหมายสามารถเป็นแรงผลักดันที่สำคัญในการสร้างความมั่นคงในชีวิตเมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เราจะรู้สึกมีทิศทางและมีพลังในการก้าวเดินไปข้างหน้าแม้ในช่วงเวลาที่มีอุปสรรคเข้ามาขัดขวางการทุ่มเทให้กับเป้าหมายที่เราเชื่อมั่นจะช่วยให้เราฝ่าฟันความยากลำบากไปได้และเมื่อเราประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจก็จะรู้สึกถึงความสุขและความพึงพอใจที่มาจากการสร้างชีวิตใหม่ที่มั่นคงขึ้น การมีความยืดหยุ่นในจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญไม่น้อยความสามารถในการปรับตัวกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดชวยให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญกับความสูญเสียการเปลี่ยนแปลงในชีวิต หรือการเผชิญกับความล้มเหลวสิ่งเหล่านี้คือบททดสอบที่ช่วยให้เรารู้จักที่จะยืนหยัดและก้าวไปข้างหน้าความยืดหยุ่น ในจิตใจทำให้เรารู้สึกว่าทุกปัญหามีทางออกและเราไม่จำเป็นต้องยึดติดกับความล้มเหลว หรือความผิดพลาดในอดีต สิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความมั่นคง และความสุขคือการเข้าใจว่า เราสามารถควบคุมชีวิตของเราได้โดยไม่ปล่อยให้สิ่งภายนอกหรือคนอื่นมาชี้นำหรือควบคุมความคิดและอารมณ์ของเราจิตใจที่เข้มแข็งทำให้เราสามารถเผชิญกับโลกภายนอกได้อย่างมั่นใจเราเรียนรู้ที่จะยอมรับความท้าทายเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตและเชื่อมั่นว่าในที่สุดแล้วทุกการลงทุนในความพยายามของเราจะทำให้ชีวิตมีความสุขและความมั่นคงในแบบที่เราเลือกเอง เมื่อเรามีความเข้มแข็งของจิตใจเราจะมีพลังที่จะสร้างชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความมั่นคง และความสุขของอย่างแท้จริงชีวิตที่เราเป็นผู้สร้างขึ้นเองจากภายในและการที่เรามีความสามารถในการยืนหยัดได้แม้ในยามที่เผชิญกับลมพัดแรงจะทำให้เราพบกับความสำเร็จและความสุขที่มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น ความเข้มแข็งของจิตใจนั้นเป็นสิ่งที่ไม่เพียงแค่ช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคในชีวิตไปได้แต่มันยังเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เรามีความสุขและความสงบภายในตัวเองความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งของหรือสถานะทางสังคมแต่เกิดจากภายในจิตใจของเราเองการที่เราสามารถรับมือกับความเครียดหรือความวิตกกังวลได้อย่างมีสติช่วยให้เรามีความรู้สึกสงบและพอใจในชีวิตแม้ว่า อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบตามที่เราคาดหวังก็ตาม การสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจยังเกี่ยวข้องกับการฝึกฝนการยอมรับและการให้อภัยการยอมรับว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดรวมถึงการยอมรับว่าทุกคนมีข้อผิดพลาดและปัญหาของตัวเองการไม่ยึดติดกับอดีต หรือสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้จะช่วยให้เรามีพลังในการก้าวไปข้างหน้าได้มากขึ้น การให้อภัยตัวเองและผู้อื่นช่วยให้เราปล่อยวางจากความเจ็บปวดที่เคยเกิดขึ้นไม่ต้องแบกรับความทุกข์นั้นไว้กับเรา นอกจากนี้การพัฒนาความเข้มแข็งของจิตใจยังหมายถึงการเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบต่อชีวิตของเราเองเมื่อเรามีความรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์ดีหรือไม่ดีเราจะไม่โทษปัจจัยภายนอกหรือตำหนิคนอื่น แต่เราจะมองหาวิธีในการปรับตัวหรือแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นการเรียนรู้จากความผิดพลาดและการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้เรามีความมั่นใจในตัวเอง และในความสามารถของเรา สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของจิตใจคือการสร้างเครือข่าย สนับสนุน จากคนรอบข้างการมีคนที่เราไว้วางใจ และรักที่คอยอยู่เคียงข้างเมื่อเราต้องการกำลังใจเป็นปัจจัยที่สำคัญในการช่วยให้เรารู้สึกไม่โดดเดี่ยวในยามที่เผชิญกับความยากลำบากการแบ่งปันความรู้สึก และประสบการณ์กับผู้อื่น ทำให้เรารู้สึกได้รับการสนับสนุน และความเข้าใจซึ่งเป็นการเสริมพลังให้กับจิตใจ และทำให้เรามีกำลังใจในการก้าวเดินต่อไป ความเข้มแข็งของจิตใจไม่ใช่แค่การที่เราผ่านความยากลำบากไปได้แต่ยังเป็นการที่เราสามารถเติบโตจากมัน ได้การเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ ช่วยให้เราพัฒนาความสามารถในการรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ดีขึ้น การที่เรารู้จักกับตัวเองอย่างลึกซึ้งรู้จักจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองทำให้เราสามารถปรับปรุง และพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ความเข้มแข็งของจิตใจยังสามารถสร้างความมั่นคงในชีวิตการที่เรามีความมั่นใจในตัวเอง และในเส้นทางที่เราเลือกเดินจะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจในเรื่องส่วนตัวหรือในเรื่องของการทำงานการมีความมั่นคงทางจิตใจทำให้เราสามารถเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีสติ และไม่รู้สึกหวั่นไหวหรือเสียสมาธิเมื่อมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ในทุกช่วงเวลาของชีวิตเราจะพบกับความท้าทาย ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แต่การที่เรามีจิตใจที่เข้มแข็งจะช่วยให้เรามองเห็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตจากมันได้ หากเราสามารถปรับมุมมองให้มองเห็นความดีในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้น เราจะสามารถสร้างชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความมั่นคง และความสุขอย่างแท้จริงความเข้มแข็งของจิตใจคือการที่เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองและในอนาคตของเรา และเมื่อเราผ่านทุกบททดสอบไปได้เราจะรู้สึกถึงความสำเร็จและความพอใจที่เกิดจากการต่อสู้ภายในตัวเองจิตใจที่แข็งแกร่งคือพื้นฐานของชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสงบที่ยั่งยืน เมื่อเราพูดถึงความเข้มแข็งของจิตใจแน่นอนว่า มันไม่ใช่เรื่องของการแสดงออกหรือการแกล้งทำเป็นว่าไม่รู้สึกอะไรความเข้มแข็งที่แท้จริงนั้นเกิดขึ้นจากภายในมันมาจากการยอมรับความรู้สึก และความคิดของตัวเอง พร้อมทั้งการเลือกที่จะไม่ให้สิ่งเหล่านั้น มีอิทธิพลในทางที่ทำให้เราท้อถอย หรือล้มเหลวได้ง่ายๆความเข้มแข็งของจิตใจคือการที่เราเรียนรู้ที่จะมองปัญหาไม่ใช่เป็นอุปสรรคที่มาทำให้เราล้มแต่เป็นบทเรียนที่ช่วยให้เราเติบโตขึ้นและพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น การสร้างความเข้มแข็งของจิตใจไม่ใช่แค่การทำให้ตัวเองทนทานต่อความยากลำบาก แต่ยังเป็นการรู้จักยืดหยุ่น และปรับตัวกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปการยอมรับว่าชีวิตไม่ได้มีแค่ความสุขเสมอไปแต่มันเต็มไปด้วยความหลากหลายของอารมณ์ความรู้สึก และประสบการณ์ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่ทำให้เรามีความเข้าใจในชีวิตและสามารถปรับตัวได้เมื่อเผชิญกับความยากลำบาก ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและไม่แน่นอน เรามักจะต้องเผชิญกับความเครียดความกดดัน และความไม่พอใจจากสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา แต่การที่เรามีความเข้มแข็งทางจิตใจทำให้เราไม่หลุดออกจากสมดุลเมื่อเผชิญกับสิ่งเหล่านั้น เราสามารถหาวิธีรับมือได้ด้วยการทำความเข้าใจตัวเองฝึกสติและยอมรับสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ โดยไม่ปล่อยให้มันมาครอบงำความคิดหรือทำให้เราเสียสมาธิจากสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ ในขณะเดียวกันความเข้มแข็งของจิตใจยังหมายถึงการหาความหมาย และคุณค่าจากทุกๆการกระทำของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความสัมพันธ์ หรือการพัฒนาตัวเอง การมีจิตใจที่มั่นคงทำให้เราสามารถตั้งเป้าหมายในชีวิตได้อย่างชัดเจน และมีความมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายนั้น แม้จะมีอุปสรรคมาขวางทางเราจะไม่ยอมแพ้แต่จะยืนหยัด และหาวิธีที่จะไปถึงจุดหมายของเราให้ได้ การที่เรามีความเข้มแข็งทางจิตใจ ยังทำให้เราเป็นคนที่มีความเมตตาต่อผู้อื่นมากขึ้น เมื่อเราสามารถดูแลตัวเองได้อย่างดีเราก็สามารถเป็นกำลังใจให้กับคนอื่น ได้การมีจิตใจที่มั่นคง ช่วยให้เรามีความอดทน และความเข้าใจในความยากลำบากของคนรอบข้าง และสามารถสนับสนุนพวกเขาได้ในยามที่พวกเขาต้องการกำลังใจนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และการเชื่อมโยงระหว่างกัน ในทางจิตวิทยาการมีความเข้มแข็งของจิตใจยังเกี่ยวข้องกับการฝึกฝนทักษะในการตัดสินใจ ที่มีสติ และมีความรับผิดชอบ เมื่อเรามีจิตใจที่มั่นคงเราจะสามารถพิจารณาการตัดสินใจต่างๆ ได้จากมุมมองที่รอบคอบไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจในเรื่องการทำงานการเลือกคบเพื่อนหรือการตัดสินใจในชีวิตส่วนตัวการฝึกให้ตัดสินใจอย่างมีสติจะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่ไม่ดี ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อชีวิตในระยะยาว การสร้างความเข้มแข็งของจิตใจยังเป็นการเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราเลือก และไม่ให้ความคิดเห็น หรือการกระทำของคนอื่นมามีอิทธิพลมากเกินไป เราทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง และการที่เรามีความเข้มแข็งในจิตใจ ช่วยให้เรามั่นใจในเส้นทางนั้นแม้ว่าจะต้องเผชิญกับคำวิจารณ์ หรือการตัดสินจากผู้อื่น เราสามารถอยู่ในเส้นทางของตัวเองได้ โดยไม่หวั่นไหว เมื่อเราสามารถฝึกฝนและพัฒนาความเข้มแข็งของจิตใจได้อย่างต่อเนื่อง เราจะพบว่าชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่นคง และความสุขนั้น ไม่ได้อยู่ไกลจากเราเลยมันอยู่ที่การที่เรามีความสามารถในการจัดการกับตัวเองการยอมรับในสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้และการมองหาความดีในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ในช่วงเวลาที่เรารู้สึกท้อแท้และหมดแรงชีวิตที่มั่นคง และมีความสุขจะกลายเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการเดินทางของเราเอง ความเข้มแข็งของจิตใจเป็นสิ่งที่พัฒนาได้เรื่อยๆ ไม่มีขีดจำกัดในการเติบโตทางจิตใจหากเราเปิดใจที่จะเรียนรู้และพัฒนาไปพร้อมกับชีวิตทุกครั้งที่เราผ่านพ้นปัญหาและยากลำบากไปได้เราจะยิ่งรู้สึกถึงความเข้มแข็งที่เพิ่มขึ้นภายในตัวเอง และเมื่อเราเข้าใจในความเข้มแข็งของจิตใจแล้วชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความมั่นคง และความสุขก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้อย่างแท้จริง การสร้างความเข้มแข็งของจิตใจยังต้องอาศัยการฝึกฝน การจัดการกับความคิดเชิงลบที่อาจเกิดขึ้นในทุกช่วงเวลาของชีวิต โดยเฉพาะในช่วงที่เผชิญกับความยากลำบากหรือความล้มเหลวสิ่งที่สำคัญคือการไม่ยอมให้ความคิดเชิงลบเหล่านั้น มาบดบังความหวังหรือกำลังใจของเราการฝึกตัวเอง ให้สามารถมองเห็นแง่ดีหรือหาวิธีแก้ไข ในทุกสถานการณ์เป็นสิ่งที่จะช่วยให้เรามีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นตัวอย่างเช่น เมื่อเราต้องเผชิญกับการล้มเหลว หรือความผิดหวังจากความพยายามที่ไม่ได้ผล เราสามารถเลือกที่จะมองว่ามันเป็นโอกาสในการเรียนรู้ และจะนำไปสู่การพัฒนาตัวเองในอนาคต การฝึกฝนการคิดบวกเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของจิตใจ การที่เรามีทัศนคติที่ดีในชีวิตจะช่วยให้เรารับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้อย่างมีสติ และมองหาหนทางแก้ไขได้มากขึ้น สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะมองข้ามปัญหาหรือความท้าทายที่เกิดขึ้น แต่การคิดบวก จะทำให้เรามีพลังในการรับมือกับมันและไม่เสียสมาธิในการหาทางออกที่ดี หนึ่งในสิ่งที่ช่วยให้เรามีความเข้มแข็งทางจิตใจคือการให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพจิตของตัวเองการใช้เวลาพักผ่อน หรือการทำกิจกรรมที่ช่วยคลายเครียดเช่นการทำสมาธิการเดินเล่นในธรรมชาติ หรือการทำสิ่งที่เราชอบสามารถช่วยเติมเต็มพลังงานในตัวเรา และทำให้เรามีความสามารถในการรับมือกับความเครียดในชีวิตได้ดียิ่งขึ้นการดูแลสุขภาพจิตจึงเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งที่สำคัญ การพัฒนาความเข้มแข็งของจิตใจยังสามารถได้รับการสนับสนุน จากการตั้งเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน เมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตจะช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจ และทิศทางในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคใดๆเป้าหมายเหล่านั้นจะเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราไม่ย่อท้อหรือยอมแพ้แม้จะต้องเผชิญกับความลำบากหรือความล้มเหลว ในระหว่างทางเมื่อเรามีจุดหมายที่ชัดเจนในใจเราจะรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตนั้นมีความหมาย และเราไม่เสียเวลาไปกับการทำสิ่งที่ไม่ตรงกับความฝัน หรือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกหมดแรง อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการพัฒนาความเข้มแข็งของจิตใจคือการฝึกการตั้งสติ ในทุกๆวันการที่เราฝึกการมีสติ ในชีวิตประจำวันช่วยให้เราไม่หลุดออกจากการควบคุม และไม่ปล่อยให้ความเครียด หรืออารมณ์ต่างๆมาครอบงำ เราการมีสติช่วยให้เรารู้จักการเลือกปฏิบัติตามสถานการณ์ไม่ทำสิ่งที่เป็นการกระทำโดยขาดความคิดหรือการไตร่ตรองการตั้งสติทำให้เรามีความชัดเจนในการตัดสินใจและทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ หรือสิ่งเร้าอื่นๆ ที่อาจจะทำให้เราหลงทาง การพัฒนาความเข้มแข็งทางจิตใจไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆแต่มันคือกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องความพยายามที่จะพัฒนาจิตใจให้แข็งแกร่งขึ้น ทำให้เราสามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้และสามารถใช้ชีวิตที่มีความสุขและสมดุลได้อย่างยั่งยืนทุกครั้งที่เราผ่านพ้นปัญหาหรือสถานการณ์ที่ท้าทายไปได้จะทำให้เราเรียนรู้จากประสบการณ์และเติบโตขึ้นทั้งในด้านจิตใจ และในด้านความคิดเมื่อเราเติบโตขึ้นในแง่ของความคิดและจิตใจเราจะสามารถสร้างชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความมั่นคงความสุขและความสงบ ได้อย่างแท้จริง เมื่อเรามีความเข้มแข็งทางจิตใจเราจะรู้สึกถึงความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และมีความสามารถในการเผชิญหน้ากับโลกอย่างสงบ และมั่นคงการที่เราสามารถควบคุมความคิดและอารมณ์ของตัวเองได้จะทำให้เราไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกเพื่อความสุขของเราจะสามารถสร้างความสุขจากภายในได้ด้วยตัวเราเองความเข้มแข็งของจิตใจช่วยให้เราสามารถจัดการกับความท้าทายต่างๆในชีวิตได้โดยไม่รู้สึกยอมแพ้และสามารถไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ อย่างมีความสุขและมั่นคง ความเข้มแข็งของจิตใจไม่ใช่แค่การยืนหยัดอยู่ท่ามกลางความยากลำบากแต่ยังหมายถึงการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และความพึงพอใจทุกการฝึกฝนจิตใจ และการพัฒนาตัวเองเป็นการลงทุนในอนาคตที่ทำให้เรามีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขความมั่นคงและความสำเร็จอย่างยั่งยืน สรุปความเข้มแข็งของจิตใจเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความมั่นคง และความสุขมันไม่เพียงแค่ช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคในชีวิตได้แต่ยังทำให้เรามีความสามารถในการเรียนรู้จากประสบการณ์และเติบโตขึ้นการพัฒนาความเข้มแข็งทางจิตใจเริ่มจากการยอมรับความรู้สึกของตัวเอง และฝึกการคิดบวกเพื่อไม่ให้ความคิดเชิงลบมาครอบงำชีวิต การมีจิตใจที่มั่นคงทำให้เรามีสติในการตัดสินใจ และสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การดูแลสุขภาพจิตการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และการฝึกการมีสติ ในชีวิตประจำวันก็เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็ง ให้กับจิตใจความเข้มแข็งของจิตใจ ยังทำให้เรามีความสามารถในการรับมือกับความเครียดความกดดัน และความยากลำบากได้ดีขึ้น รวมทั้งสามารถรักษาความสุขภายในตัวเองได้ โดยไม่พึ่งพาสิ่งภายนอกเมื่อเราพัฒนาจิตใจอย่างต่อเนื่องเราจะสามารถสร้างชีวิตที่มีความมั่นคง และความสุขได้อย่างแท้จริง.